สวัสดีครับเพื่อนๆชาว My Console Game นะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็คือเครื่อง PlayStation สอง นะครับ มีโจทย์อีกโจทย์หนึ่งที่ผมเคยทำไปเมื่อหลายปีก่อนนะครับ นั่นก็คือการเอาเครื่อง พี เอส สอง ตัวนี้มาต่อเข้ากับตัวจอนะครับ เป็น Portable จอใช้ตัว ยู เอส บี Type C นะครับ แต่ในครั้งนั้นเราใช้อุปกรณ์เยอะหลายชิ้นมาก ไม่ว่าจะเป็นตัวแปลงแล้วก็กล่อง Upscale นะครับ ซึ่งในรอบนี้นะครับ ผมมีอุปกรณ์ชิ้นใหม่ที่สามารถหามาได้ในปี สองพันยี่สิบสี่ ในราคาที่ไม่แพงมาก และเป็นอุปกรณ์ชิ้นเดียวนะครับ ที่สามารถที่จะทำให้ผมต่อตัวเครื่อง Play สอง เข้ากับจอ ยู เอส บี Type C สินค้าชิ้นนั้นเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมซื้อมาจากตัวเว็บขายของออนไลน์นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นตัวแปลง converter นะครับ ปลายทางที่ออกมาก็จะเป็นหัว ยู เอส บี Type C ครับ นี่เลยครับ สะดวกมากเลยนะฮะ สามารถที่จะจบได้ในอุปกรณ์เพียงชิ้นเดียวนะครับ ถ้าเราจะลองต่อจาก PlayStation สอง นะครับ เราจะต้องใช้ตัวนี้อีกตัวหนึ่งในการช่วยนะครับ ก็จะเป็น PS2 to hdmi นะครับ เอามาต่อเข้าด้วยกันแบบนี้ด้านหลัง Display ต่อเข้ากับ Display ส่วนตัวนี้เป็น Type C แต่ว่าสัญลักษณ์จะเป็นรูปไฟฟ้านะครับ ตรงนี้ใช้ต่อเข้ากับตัว Power Adapter นะครับ เอาตัวจอเสียบเข้าไปที่ตรงนี้ครับ ปลายอีกด้านหนึ่งเป็นตัว Adapter นะครับ ตัวนี้ก็ได้มาจากเว็บออนไลน์เหมือนกันนะครับ ก็เรียกได้ว่าใช้งานคุ้มค่านะครับ เห็นเขาบอกว่า Max อยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์ ผมใช้ตัวเดียวเนี่ยฮะในการชาร์จโน้ตบุ๊กไปด้วย แล้วก็ชาร์จมือถือสามารถใช้ได้หลายแบบ เดี๋ยวเรามาลองเปิดดูกันนะครับ เปิดเครื่องแล้วครับ อ่า นี่ครับ มีภาพมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มีภาพมาแล้วนะครับ hdmi เป็น Type C นะครับ เขาจะทิ้งสายที่เป็นตัว ยู เอส บี แบบนี้ไว้ ในสเปคก็คือบอกว่าถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ พี ซี นะครับ เราสามารถที่จะเอาสายเส้นนี้เสียบเข้าไป ถ้าจอที่เราใช้นะครับเป็นแบบทัชสกรีน ก็จะสามารถใช้งานแบบทัชสกรีนได้ เครื่อง PlayStation สอง กับจอที่เป็น ยู เอส บี Type C ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยครับ อุปกรณ์หาง่ายมาก ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามคลิปนี้นะครับ ในโอกาสต่อๆไปจะมานำเสนออุปกรณ์อย่างอื่น เพื่อให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ